สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวสลามนะ ก็คือสลามของเราก็จะเป็นสลามสีขุ่นนะ คะ ถ้าใครอยากจะสั่งก็สั่งมาได้นะคะ ก็ แต่ตอนนี้ยังสั่งไม่ได้นะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะที่สั่งไม่ได้ ก็จะมีอยู่สีพอดีเราถ่ายกับไม้เซลฟี่นะคะ เราสามารถถือแล้วก็ให้ดูได้นะคะ นี่ ก็คือจะมีสี เขียวนะคะ สีเขียวก็จะเป็นสีเขียวขนมเปียกปูนนะแต่ตอนนี้มันอาจจะไม่ค่อยได้เห็น นี่ไง นี่เห็นแล้วสีเขียวขนมเปียกปูนนะ โอเค จะมาดูสีชมพูกันนะ สีชมพูก็จะเป็นอยู่ในกระปุกนี้นะคะ สีชมพูโอ้ขออภัยนะคะพอดีว่าไปแท่งไม้มา สีชมพูก็ จะ เป็นแบบนี้นะ จะอยู่ในกระปุกนี้นะ นี่ก็จะเปิดฝาให้ดูนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูนะ
จะเอาออก
อ๋อเดี๋ยวเอาใหม่
มาให้ดูนะ
ค่อยเอาออกมาให้ดูนะคะอันนี้ก็จะเป็นสี เมื่อกี้อาจจะเป็นสีชมพูนมเย็นนะ แต่อันนี้จะเป็น สีชมพูอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าสีชมพูบานเย็นดีกว่านะอันนี้สีชมพูบานเย็นนะคะ และอันนู้นสีชมพูนมเย็นนะอันนี้สีชมพูบานเย็นนะคะ โอเค แล้วก็จะเป็นสีขาวนะ มีวานิลานะคะ สีขาว
อันนี้ยืดมาก
สี ขาวก็จะเป็นมิววานิลานะคะ นี่ สีขาวมีเยอะแต่เพื่อนเลยนะ จะมารีวิวตั้งแต่ สีขนมเปียกปูนนะ จะแกะนะคะ โอเคค่ะ
ยืดมากแต่ว่า
เนี่ยค่ะ
ฟารวมกันเนี่ย
ก็คือจะเป็นแบบนี้นะ เสียงจิ้มมันจะไม่ค่อยได้ยินนะคะ
เรา
นี่ ยืดมากนะคะ ยืดมากเลยนะคะ ก็ต้องขอบอกเลยนะคะ นี่ใจดูนะคะ นี่ยืดมาก ก็เก็บ ก็เก็บกันเลย ดูสีชมพู สีชมพูก็จะเป็นแบบนี้ สีชมพู สีชมพู นมเย็น จะเป็นแบบนี้ จะเป็นสีคล้ายนมเย็นนะ ไม่ใช่คล้ายเหมือนกันเลย มันไม่ค่อยเป็นสีชมพูอ่ะ นะ นี่ เสียงจิ้มไม่ค่อยได้ยินนะ จะไม่ค่อยได้ยินเสียงจิ้มและจะเป็นสีชมพูนะ นี้ก็คือเล่นสนุกนะ อันนี้จะเป็นสีชมพูนะ แต่พอมันโดนแสงเยอะนะ พอดีว่าตรงนี้เป็นแสงอาทิตย์นะ มันโดนแสงเยอะ ตอนนี้กำลังตอนเที่ยงเลยนะ มันก็เลยจะกลายเป็นสีขาวนะ โอเค เรามาดูสีชมพูบานเย็นกันเลย นี่ อ่ะ เปิดฝากันเลยนะ วิยาเปิดฝาแล้วก็เป็นสีชมพูบานเย็นนะ
ตาเด่น
เนี่ย ก็ เราเพิ่งทำเสร็จนะ ก็เลยแบบติดมือนิดๆนะ นุ่มมากอันนี้วิยาโกตะ นี่ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวให้ผสมกับอันนั้นเงียบก่อนอยู่นิ่งๆ ก็นี่ นิ่มมาก ยืดนะ จะสีเหมือนสีส้มเลย มันเป็นสีเหมือนกับสีส้มเลยนะ สีของมันก็จะเหมือนกับสีส้มนะพอดูแบบนี้แต่พอดูแบบนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะ แผลได้บางนะคะแผลได้บางทุกอันเลยหอมด้วยนะคะกลิ่นหอมมาก และก็อย่าง อันสุดท้ายเลยนะก็คือสีขาวนั่นเองมีวานิลานะอันนี้ก็จะแข็งนิดนะ
ปลาตรงกัน
ก็คืออันนี้พร้อมส่งแล้วนะ ก็แบบ อันนี้เราทำไปนะ พร้อมส่งนะ แต่ตอนนี้ขอไม่รับก่อนนะคะ พอดีว่าขอ ถ้าใครอยากจะถามศูนย์นะคะถามมาได้เลยนะคะใต้คลิปนี้ แต่ถ้าถามคนเดียวเราจะไม่ให้นะคะต้องถามกันเยอะๆนะต้องถามกันหลายคนนะคะเราถึงจะให้นะ สมมติมีน้องคนนึงมาถามหรือว่าพี่คนนึงนะมาถามคนแรกเราก็ไม่ให้โอเควันนี้ก็ต้องขอลาบ๊ายบาย